Alright, alright, alright.
ปิดใช่ต้องเปิด
Okay, okay, okay.
พระอาจารย์กด
Alright, alright, alright.
ขณะที่เราจะทำการบินโดรน เราจะทำการบินโดรน แล้วก็ เปิดโดรนนะคะพระอาจารย์กดหนึ่งครั้งสั้นนะคะ หนึ่งครั้งสั้น หนึ่งครั้งยาวค้างไว้ กดใกล้ๆกัน ใบพัดจะดิ้นแบบนี้นะคะ ก็วางไว้ เข้าแอปพลิเคชันนะคะกดแอปพลิเคชัน DJI Fly แบบนี้กดรีโมทหนึ่งครั้งสั้นหนึ่งครั้งยาวติดกัน เขาจะขึ้นมาแบบนี้นะคะที่ยืนข้างๆ ตกลงให้หมด มันจะขึ้นจอแบบนี้นะคะที่ Go Fly นะ กด Go Fly กด Go Fly ถ้าเขา standby แล้วอะค่ะเขาจะขึ้นหน้าจอแบบนี้ มันจะถามว่าตรวจสอบการบินต่างๆไหมโอเคกดข้ามเลย ยืนยันจะขึ้นหน้าจอแบบนี้ พอเสร็จแล้วเราจะทำการบินนะคะ กดตรงนี้นะคะพี่ทำการบินกดตรงนี้ พอเสร็จแล้ว ให้พระอาจารย์จับกล้องก่อนก็ได้ พอเสร็จแล้วนะคะพี่ กดตัวเนี้ยค้างไว้แบบนี้ แล้วปล่อย เดี๋ยวมันจะเทคตัวเองลอยขึ้นนะคะ มันจะลอยตัวรอแบบนี้ ถ้าเราจะเดินไปข้างหน้า เราก็แค่ดันนะถ้าเรายังไม่ชินว่าอะไรคืออะไรก็ค่อยๆดันก่อน นี่ค่อยๆอันนี้คือดันขึ้น นี่ดันลง นี่หมุนนะคะ อันนี้เดินหน้า นี่ถอยหลัง นี่ดันข้าง นี่ดันข้าง แค่นี้ค่ะ แล้วเวลาลงกดที่เดิมกดตรงนี้ จะลงจอด ที่อาจารย์บอกมัน อาจารย์กดปุ่มนี้ กดนี่ปุ่มจะเห็นลูกศรไหมคะ หนึ่งครั้งกดหนึ่งครั้งก่อนกดให้โดน แล้วก็เอามือจิ้มค้างไว้ให้สีเขียวบรรจบกันแล้วปล่อย ปล่อย อย่าไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องตกใจ พระอาจารย์ฝั่งนี้ถ้าใช้อาจารย์ดันขึ้นคือมันจะเทคตัวขึ้น ดันฝั่งนี้ก่อนเอาฝั่งนี้ก่อน ดันขึ้นค่ะดันขึ้น อันนี้ขึ้นนะคะ แล้วก็เอาลงนิดนึง นี่คือลง แล้วก็ไปทางซ้ายค่ะ ดันไปทางซ้าย อันนี้คือหมุน หมุน หมุนตัว แล้วก็ดันทางขวา นี่คือหมุนไปทางขวา โอเค ทีนี้ อันนี้ฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้เดินหน้า เดินหน้า เดินหน้าไปค่ะอาจารย์ เดินหน้า โอเค หยุด ถอยหลัง เดินดันมาข้างล่าง ถอยหลังดันมาข้างล่าง ถอยหลังมาเลย จะช้าจะเร็วขึ้นอยู่กับมือเราละ ค่ะ แล้วก็ดันข้าง สไลด์ข้าง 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 สไลด์ข้างนี้บ้าง ค่ะ ทีนี้พระอาจารย์ลงจอด ลงจอดกดที่เดิม